สวัสดีครับ สวัสดียามแลงยามค่ำพี่น้อง โอ้เด็กน้อยห่าวขนาดเลยครับ มาเที่ยวงานผลไม้อำเภอขุนหาญครับ จัดต่อเนื่องจากงานผลไม้ศรีสะเกษและก็งานผลไม้กันทรลักษ์ครับ ของกินของขายเพียบ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันนะครับ ไปเลย โอ้เขาซอยนี่ครับ ลึกยาวไปเลยพุ่นละพี่น้อง จัดไปครับหนึ่งกล่องครับ ในร้านนี้ครับ ซูชิสิบฟรีหนึ่งนะครับ ชิ้นละสิบบาทครับ จัดไปครับ มีหลายหนาครับนี่ เลือกได้เลยพี่น้องครับ สดสดใหม่ๆครับ ทาโกยากิก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านของอาหารแบบไทยๆ กุ้งทอดก็มีครับ เครื่องดื่มเยอะแยะมากมายครับ แมลงทอดก็มีนี่ โอ้โห อ้าว ขนมเปี๊ยะชิ้นใหญ่ๆกันเลยครับ ไส้เน้นๆ ไส้เต็มๆ มักแบบใดเลือกเอาพี่น้อง นี่แหละครับ อาหารการกินแบบบ้านเฮา อันนี้ราชาไก่ย่างนะครับ สุดๆเลย สุดๆเลย น้ำดื่มครับ นี่หลากหลายมากมายนะครับ ตอนใหญ่ๆครับ อยู่ในกระทะพี่น้องครับ ลูกชิ้นปลาทอด โอ้โหครับ เท่าแขนเลยครับ พ่อค้าก็สุดยอดครับ อ้าว เด็กน้อยๆคนนี้ทำอะไรเนาะโอ้โห หนูจะไปเล่นรถถังเหรอ ไปไหนดี ไปทางนู้น โอ้ นี่พอได้นี่ พอได้อาหารญี่ปุ่น โอ้ <laughs> ยิ้มหวาน หนึ่ง สอง สาม มายิ้มหวานอยู่กับบรรยากาศนะฮะผลไม้ยังบ่ทันได้ลงหลายพี่น้องครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าแม่ขายอาหารการกิน ไหนไหนไหนตลาดนัดชาวสวนเนาะถ่ายป้ายถ่ายป้าย ยังไม่เปิดงานหรือยังไงไม่แน่ใจครับ เรามากันวันที่หนึ่งเลยนะครับอ๋อ ตรงนี้คือป้ายตลาดนัดชาวสวนนะครับ ดอกทานตะวันใหญ่ๆเลย คุณแม่คุณลูกกำลังจะไปชมครับ อันนี้เต็นท์จากบ้านกรามหมู่สองตำบลไพรครับ สวนทุเรียน สวนบุญส่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งทุเรียนครับงานผลไม้ก็ต้องมีผลไม้ ผลไม้วันนี้คือทุเรียนครับ ดูซิว่ากิโลละเท่าไหร่ครับ มากันแบบเข่งใหญ่ๆเลยสวนนงนุชผ่องศรีครับ แล้วก็นี่สวนชัยกร มาที่สวนนายคำนวณราชบุปผา ลูกเบิ่มเลย นี่ นี่เลยโอ้พาไว้เรียบร้อยกรอบนอกนุ่มในนี่จะของแท้ของแท้ทุเรียนภูเขาไฟครับ โอ้ผ่าใส่กล่องไว้เรียบร้อย หมอนทองปีนี้ครับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับนะมีหลายสวนนะครับ มาให้เลือกสรรกันบริเวณวงเวียนของขุนหาญครับ ครับ เอาเลือกเลยให้เลือกเลย โอ้ งามคัก ขายเป็นขีดกะขาย ขายเป็นโลกะขาย ฮ่าฮ่า สวยมากค่ะเต็ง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 สวยมากมากสวยสวยมากมากโอ้ ลูกสาวเต้นใหญ่เลย เบิ่งสเต็ปขาครับ เบิ่งสเต็ปขา จ้าจ้าจ้าฝนตกเป็นเรื่องธรรมชาติวันนี้เราเลือกสวนทุเรียนนี่เลยครับ นายคำนวณราชบุปผาครับ อยู่ทางกันทรอมขุนหาญศรีสะเกษเท่านี้แหละครับ อันนี้คือเตรียมสุกในช่วงของอีก สามสี่ วัน วันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ อ่ารถนะลูก มีหลายร้านหลายสวนนะครับ มาเที่ยวมาชมมาเลือกสรรกันได้เด้อพี่น้อง สำหรับทางด้านของงานผลไม้ของดี เมืองขุนหาญนะครับตอนนี้ฝนรินครับก็เลยต้องจำอ้าวจักหน่อย เร่งจำอ้าวจักหน่อย เอานี่ร้านขนมจีนชื่อดังครับ ผลหมากผลไม้มีให้เลือกกัน มีสับปะรด นะครับแก้วมังกร มังคุด มีหลายๆแนวครับ อ่าฝนตกแล้วพี่น้องครับ ลำลารายการซะก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับครับคลิปนี้ สวัสดีครับ